สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มีไมตรี แชนแนล ปาลงครัวแหมแล้วนะเจ้า วันนี้นำเสนอเมนูตี้มีจื้อว่า ยำเห็ดเจ้า ตั้งแต่ก็คือยำเห็ดฟางหรือยำเห็ดเฟือง ยำเห็ดเฟืองก็คือเห็ดฟาง ถ้าบ่มีก็ใจ๊เห็ดนางฟ้าเห็ดโคนก็ได้นะเจ้า ส่วนผสมก็ตะกี้ได้ขึ้นไว้หื้อแล้วนะคะเนาะ มีเห็ดนะเจ้า มีหอมแดง หอมบั่ว จะไคร้ตุ๊บเนาะ ข่าตุ๊บอี้เนาะ แล้วก็น้ำสะอาดใส่เกลือไว้นะคะ เนี่ยเจ้า วันนี้มีเห็ดเฟืองเจ้า เห็ดเฟืองเห็ดฟางหายากขนาด ตี้สำคัญต้องมีพริกลาบตวยเน่อ พริกลาบนี่ก็ซื้อจากตางภาคเหนือ เจ้าใดก็ลำหมดเลยนะเจ้าเนาะ วิธีก๋านทำนะเจ้า ตั้งน้ำใส่ซีอิ๊ว ใส่เกลือ ใส่เครื่องตุ๊บ เครื่องหอมบั่ว หอมเตียม ข่า จะไคร้นะเจ้า พอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ แล้วเฮาก็รอจ๋นกระทั่งน้ำเดือดแหมรอบนึ่งนะคะ พอน้ำเดือดก็เล็งเลยเจ้า ว่าเฮาจะต้องใส่พริกลาบละ พริกลาบก็จะมีหลายแบบเจ้า บางสูตรก็มีสามซอง บางสูตรก็มีซองเดียวเบ็ดเสร็จไปเลย แต่บ่ว่าสูตรไหนก็ลำหมดเจ้า มันจะหอมๆ บ่แลบบ่แควน บ่หยังสะปะสะเปดอยู่ในหั้นนะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า ก็ใส่พริกลาบลงไป เฮาก็กะดูเองนะเจ้าว่าถ้าซองเดียวมันบ่ปอ ก็ใส่สองซองก็ได้นะเจ้า หื้อความเข้มข้นน่ะ หื้อมันอร่อย หื้อมันครบองค์นะเจ้าเนาะ นั่น พริกลาบอีกชุดนึ่งเถอะอีหว่า แสดงว่าถ้าจะดูจ๋างๆ นี่เจ้าเนาะ จะไปลืมกะปิเน่อ แม่ครัว ครัวนี่บ่ได้ก็ลืมกะปิหั้นนะ พอใส่กะปิแล้วก็ใส่เครื่องปรุงอื่นนะเจ้าเนาะ ผงชูรส ผงนัว รสดีอะหยัง น้ำตงน้ำตาล ตัดหื้อหน้อย กะปงกะปิเจ้า พอได้รสตี้มันโอเคแล้วเนาะ เฮาก็มาใส่ผักกั๋นเนาะ ผักไผ่นี่หอมหอม โอ้ ผ่อดู ใส่พริกสองซอง สีงามใบงามบอด ลงผักแล้วเจ้า กำนี้ลงผัก พอเป๋นอันฮู้กั๋นนะ พอลงผักปุ๊บเนี่ย เฮาจะต้องปิดเต๋าแล้วเจ้า ปิดเต๋า แต่มือก็ยังต้องกนต่อไปเนาะ กนต่อไปจ๋นผักเนี่ยมันสลบสไลนะ เป๋นอันว่าแล้วแล้วนะเจ้า รสชาติตี้โดดเด่นตี้สุดก็พริกลาบนะเจ้า พริกลาบจะมีความหอมตี้บ่เหมือนใผตี้ไหน หอมแบบมีเอกลักษณ์ลาบเหนือเลยนะเจ้า กำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว มื้อนี้มีไมตรี แชนแนล กิ๋นกับอะหยังพ่องนี่ อ๋อ เป๋นว่ากิ๋นกับไก่ปิ้งเนาะเจ้าเนาะ ไก่ปิ้งแดงๆ นี่ลำๆ แต่ว่าเหมือนยำตรงไหน เอาปากกามาวง แม่นเจ้า ลักษณะนี้บ่ใจ้ยำตี้เกยฮู้จักเลยแม่นก่อเจ้า มีฝาแฝดนะเจ้า ฝาแฝดก็คือยำจิ๊นไก่เจ้า บางเตื้อยำจิ๊นไก่ก็ใส่หัวปี๋ตวยเนาะ แต่ว่าทำเหมือนกั๋นเป๊ะเลย แค่เปลี่ยนจากเห็ดเป๋นจิ๊นไก่ต้ม แล้วก็มาฉีกๆ ใส่นะคะเนาะ ด้วยยำตี้บ่เหมือนยำของภาคเหนือ ก็จะมียำเตาหั้นตี้นะเจ้าเนาะ ยำเตาเขียวๆ อี้บ่เหมือนยำเลยเนาะ แล้วก็จะมียำบ่าม่วงเจ้า ยำบ่าม่วงโบราณ ใส่หนังหมู ใส่ถั่ว ใส่มะป๊าวคั่วลำๆ แล้วก็นี่แหมยำนึ่ง ยำหนังเจ้า ยำหนังก็ลำๆ ของโปรดเลย หน้าบ่เหมือนยำสักอย่างเนาะเจ้าเนาะ จึงบ่แปลกใจ๋ว่า จาใดยำเห็ดของเฮาวันนี้ ถึงหน้าบ่เหมือนยำเนาะเจ้าเนาะ ไปละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม วันหน้ามาเจอกั๋นใหม่นะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า